มาตรฐานสำคัญจำเป็นในข้อที่ 1 คือการผ่าตัดผิดคนผิดข้างผิดตำแหน่ง นะคะ ในหมวดนี้นะคะ จริงๆแล้วถ้าในหัวข้อ Simple จะเป็นหมวด S ก็คือ Safe Surgery ถ้าอยู่ในหมวด S นะคะ มันมีหลายหัวข้อมากใน Safe Surgery เนี่ย ก็คือตั้งแต่ S 1.1 นะคะ ในเรื่องของ Surgical Safety Checklist หรือ S 1.2 ก็คือ Surgical Site Infection หรือ SSI นะคะ แล้วก็ S 1.3 ก็จะเป็น Enhanced Recovery After Surgery นะคะ S 1.4 ก็จะเป็นเรื่องของ Venous Thromboembolism นะคะ Prophylaxis ก็คือ VPE นะคะ อันนี้ก็จะเป็นส่วนที่เกี่ยวข้องกับ Safe Surgery นะคะ ที่เราจะต้องเก็บข้อมูล ทีนี้ ความยากของมาตรฐานสำคัญจำเป็น เราไม่ได้ใช้มาตรฐานแค่ตัวเดียว แต่เราจะใช้มาตรฐาน 2 เล่มที่จะเปิดไปพร้อมกัน ก็คือจะใช้มาตรฐาน 2 เล่มประกอบกันนะคะ อันแรกก็คือ Simple ในส่วนของ Patient Safety กับอีกอันนึงก็คือมาตรฐาน HA ในเล่มสีฟ้าๆนะคะ ในเล่มสีฟ้าๆเองเนี่ยมาตรฐาน HA เนี่ยจะถูกกำหนดอยู่ในหมวดที่ 3-4.3 คือการดูแลเฉพาะในข้อขอเรื่องของการผ่าตัดนะคะ ดังนั้นเวลาที่ใช้นี่คือความยากของการใช้งานนะคะว่าเมื่อเราดูมาตรฐานเนี่ยเราต้องดูถึง 2 เล่ม เพื่อจะนำไปเขียนในส่วนของซา แล้วตัวชี้วัดที่เขาวัดเขาแจ้งไว้แล้วว่า เวลาจะวัดเรื่องนี้ต้องอยู่ในการรายงานอุบัติการณ์ทีนี้ส่วนตัวชี้วัดที่จะต้องตามหรือตัวที่เฝ้าระวังมอนิเตอร์ก็ได้เคยบอกไปแล้วนะคะว่าวัดจากอุบัติการณ์ในการรายงานในระบบ HRMS นะคะ แน่นอนโรงพยาบาลเรายังไม่มีการรายงาน แต่อยากให้รู้ว่ามีหมวดไหนบ้างที่เขาจะให้เราเปิดเพื่อดูว่าเรามีการรายงานตัวชี้วัดในหมวดนี้หรือเปล่า อันแรกคือ CPS 101 คือการผ่าตัดผิดตำแหน่งผิดข้าง อันที่ 2 คือ CPS 102 การผ่าตัดผิดคน อันที่ 3 คือ CPS 103 การผ่าตัดผิดชนิดนะคะ ในมาตรฐานอันนี้นะคะ จริงๆแล้วสรพไม่ได้อ้างอิงมาลอยๆนะคะ เขายังบอกว่าเขามีการอ้างอิงมาจาก AHRQ นะคะ ซึ่งเป็นการรับรองคุณภาพ ของสถาบันรับรองในระดับโลกที่เรียกว่า ISQua ที่สถาบันรับรองคุณภาพสถานพยาบาลหรือสรพของเราเนี่ยได้รับการรับรองมาอีกทีหนึ่งนะคะ ในทุกบริบทหรือทุกหมวดเนี่ยจะเกี่ยวข้องกับสิ่งพวกนี้ทั้งหมด ดังนั้นผู้ที่เกี่ยวข้องที่เป็น risk owner เองอาจจะต้องเฝ้าระวังว่า ใครมีการรายงานในเรื่อง หรือหมวดนี้บ้างไหมนะคะ เพื่อจะได้รู้มีการมอนิเตอร์เรื่องนี้จริงๆนะคะ ดังนั้นเองนะคะเราต้องย้อนกลับไปดูนะคะ ที่สำคัญในเรื่องของระบบในระบบของ HRMS นะคะ ในระบบของ HRMS ถ้าไม่รู้ว่าระบบของการรายงานจะดูยังไง ให้ไปศึกษาวิดีโอหรือวิดีทัศน์ก่อนหน้านี้ที่ได้ทำมานะคะ ว่าจะเข้าไปดูระบบรายงานเรื่องนี้